มาครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่น Riktor ในตำแหน่ง offlane กันบ้างนะ เกมนี้เนี่ยเรามาเล่นในโหมด ซี โอ วี นะครับ ชื่อมันก็เลยเป็นแบบนี้นะ หลายคนชอบถามว่าทำไมชื่อคล้ายกันหมดเลยก็คือโหมด ซี โอ วี นะครับสำหรับ rune พลังแฝงที่ใช้ก็ตามเซตนี้เลยนะ ในเกมนี้นะครับ เราจะเน้นของยืนเป็นหลักนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย damage ทีมค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเลียแวนหรือว่าฉลามนะอ่ะเริ่มต้นการเดินเกมก่อนเกมนี้เราเจอกับฉี่นะ วิธีการเล่น Riktor ก็คือพยายามเลี้ยง stack skill หนึ่งนะครับ เราจะใช้ skill หนึ่งแล้วก็ตีนะครับ แล้วก็เดินออกมา เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะอาจจะเห็นว่าจังหวะนี้เนี่ยฉี่เลือดเหลือนิดเดียวนะครับ เราก็รอจังหวะเลย รอ skill cooldown นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็รอเลยนะ รอ skill cooldown เสร็จนะครับ เราพยายามคุมไม่ให้ฉี่ออกทางขวาไว้อาจังหวะนี้ฉี่ skill หนึ่งเสร็จแล้วแล้วก็ skill หนึ่ง flick เลยนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนเขา skill พลาดเนี่ยเขาก็จะวิ่งถอยหลังนะครับ จังหวะนี้เราก็เดาการเดินของคู่ต่อสู้นะ แต่จังหวะนี้เนี่ยผม skill หนึ่งรอบที่สองพลาดนะ แต่ยังโชคดีที่เรามีผีเสื้อนะ แล้วก็ได้ kill ฉี่ไปนะครับ ถือว่าเปิดมาสวยเลย มาครับเรา reset เนี่ยเราก็มารับเลนปกตินะ เกมนี้เนี่ยป่าเขาจบบนนะครับ เราก็ต้อง play safe ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมให้เขาเคลียร์ก่อนนะ แต่เลนล่างเราเนี่ย fight มันมากนะครับพอเขาเคลียร์เสร็จเนี่ยเราก็รีบเคลียร์เลยนะ เพื่อที่จะตามไปเล่นตรงมังกรนะครับ อ่าตอนนี้ฉี่เนี่ยน่าจะไปตรงมังกรแล้วนะเราก็รีบวิ่งตามไปเลย อ่าแต่นาคอสเนี่ยเขาเปิด dark นะเราก็คอยป่วนหน่อยไม่ให้เขาเนี่ยเอา dark ได้ง่าย ๆ นะ อ่าจังหวะนี้ฉี่มาช่วยนะครับ พอฉี่มาช่วยเนี่ยเราก็ต้องออกก่อน เพื่อนเราเนี่ยได้มังกรไปแล้วเราก็มาดู buff ฟ้าให้เพื่อนก่อนนะเผื่อนาคอสจะเข้านะครับโอเค แต่นาคอสเนี่ยไม่เข้านะ เราก็รีบเคลียร์เลนไวเลย เกมนี้ carry เราเป็นแวนนะ คือถ้าฝั่งตรงข้ามรับมือแวนไม่ไหวเนี่ยบอกเลยนะเกมนี้อาจจะไหลนะครับ อ่าจังหวะนี้ฉี่มานะเราก็เล่นหน่อยแล้วกัน อ่าฉี่เล่นสุดนะครับ จังหวะนี้ แต่จังหวะนี้เหมือนผมจะไม่รอดนะ อ่าโอเคครับยังรอดอยู่นะ ถือว่าคุ้มเลย จังหวะนี้เนี่ยคุ้มมากนะ ถามว่าความคุ้มคืออะไรความคุ้มก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่ได้ creep นะครับ ฉี่เนี่ยเขาเสีย creep ไปหนึ่งกองเลยนะ ก็คือเงินก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะต้นเกม อ่าตอนนี้เราก็รอเคลียร์มันม่วงเลย ตอนนี้ป่าเราตีปูอยู่นะ เราก็รอแท็กหน่อยแล้วกันนะครับทำให้เราเนี่ยรวยขึ้นนะ อ่าจังหวะนี้ฉี่เนี่ยตีปูเพิ่งเสร็จนะครับ พอเราเห็นว่าคนเราเยอะกว่านะ เราก็จะหาเล่นนะครับ อ่าแต่จังหวะนี้เนี่ยฉี่เปิดสวยเลยนะ เราก็ตามเพื่อนนะครับ แต่จังหวะนี้นาคอสมานะ เราก็ต้องออกก่อน เสียป่าไปอ่าแล้วจังหวะนี้ผมกด skill สองไม่ทันเรียบร้อยครับ fight นี้ไม่คุ้มเลย เสียไปสองตัวนะ มาครับ ตอนนี้เราก็เกิดแล้วก็มารับเลนปกติเลยนะ เลนล่างตอนนี้เนี่ยเหมือนจะโดนยับยับเลยนะครับ ถ้าเราดูจาก minimap นะ อาจจะเห็นว่าตอนนี้เลนล่างมี fight นะครับ พอเราเคลียร์ creep เสร็จเนี่ยเราก็จะ warp ไปล่างนะ จังหวะนี้เนี่ยผมนึกว่ามัน bug นะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยป้อมเราแตกนะป้อมเลนล่างแต่เพื่อนเราก็ยังชนะ fight อยู่นะ เสียแท้งไปแล้วก็ได้ carry กับแท้งมานะครับอ่าแล้วจังหวะนี้ป่าเราไปเสียเพิ่มนะ ตอนนี้เนี่ย wave บนเราดันไม่ได้นะครับเพราะว่า wave กำลังชนเนาะ แล้วก็มาเอาปูหน่อยแล้วกัน จังหวะนี้เนี่ยถ้าเราไปเคลียร์ creep ยังไงก็ไม่ทันนะเราก็เลยเลือกที่จะเอาปูนะครับทำให้ตัวเองรวยก่อน Riktor เนี่ย damage ตีป้อมมันไม่ได้เร็วนะ damage เคลียร์ creep damage ตีป้อมนะครับ อีกอย่างหนึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะออกมาเป็นของแท้งเป็นหลักเลยเพื่อเอามายืนให้ทีมนะ อ่าตอนนี้ก็รอ carry มาเคลียร์นะครับ จะเห็นว่าเอลสูกับ mage เข้ามานะผมก็ skill รอเลยจังหวะนี้เราจะทำ bug นะแต่เราไปกด ulti ด้วยนะครับเลยทำให้ bug เนี่ยไม่ติดตอนแรกผมคิดว่าเรา skill สองก่อนแล้วก็ ulti แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยผมคิดว่า bug เนี่ยน่าจะติดนะแต่จังหวะเมื่อกี้มันไม่ติดนะครับไม่รู้ว่าเพราะผมออกของ tank damage มันเลยเบาหรือว่า bug มันไม่ติดนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าจังหวะเมื่อกี้เนี่ย bug ไม่ติดนะครับ ตอนนี้เนี่ยแวนยังไม่ได้เดินมาเลนบนนะครับเราจะยังไม่ทิ้งเลนนะเราจะรอรับ wave ก่อนแล้วก็รอให้แวนเนี่ยมาถึงตรงเลนกลางนะครับเราถึงจะเดินไป จังหวะนี้แวนมาแล้วนะพอแวนมาเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนเลนได้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยปู่กำลังจะมานะเราก็จะรอคัดปู่ให้ทีมก่อนนะครับแต่ปู่เนี่ยเดินเซฟมากนะไม่ยอมเดินมาทางนี้แล้วจังหวะนี้นาคอสจะมาผมก็ skill สองรอทำ bug เลยแต่นาคอสก็ไม่มานะ ใน minimap เลนบนเนี่ยแวนดวลกับเอลสูนะเราก็จะมารอซ้อนแวนนะครับจังหวะนี้แต่แวนเนี่ยโซโล่เอลสูนะ ผมก็พยายามรอเล่นกับแวนเลยนะครับเลนล่างเนี่ย creep ค่อนข้างสูงนะผมก็เลยไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย key หลัก เราจะเป็นแวนกับฉลามนะ ผมก็เลยมาแบบเล่น sup sup หรือว่าช่วยๆแวนหน่อยนะ อ่าตอนนี้เราก็มาดู map ให้แวนนะครับรอดูว่าตัวอะไรจะมาเลนบนนะฝั่งตรงข้ามต้องมากันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าป้อมสองเนี่ยค่อนข้างลึกนะ อ่าจังหวะนี้ปูมานะครับแล้วก็ทำ bug ไปก่อนเลย อ่าจังหวะนี้ปูหนีนะแล้วก็ตามไปเล่นนะครับ อ่าได้ปูมาตัวหนึ่งแล้วก็หนึ่งป้อมนะครับจังหวะนี้ถือว่าสวยเลยแต่เราก็เสียเลนล่างไปนะเพราะว่าเราเนี่ยทิ้งเลนล่างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลนบนเนี่ยคลิปมันค่อนข้างสูงมากละเราก็มาเล่นตรงกลางต่อนะใครที่กำลังมองหา ไอ ดี นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น มี skin rare skin สวยๆ มากกว่า สองร้อย ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท เครดิตดี รีวิวเยอะต้องแอดมินต้น ที พี เซเว่น ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมนี่เลย ยี่สิบสี่ Pay มีเกมให้เลือกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และใครที่จะเติม อาร์ โอ วี ไปที่โปรไฟล์แล้วกดฟันเฟือง กดที่ Open ไอ ดี แล้วกดคัดลอก แล้วทำตามขั้นตอน เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเติม อาร์ โอ วี ได้แล้ว พยายามเอาป้อมกลางออกต่อนะครับ ตอนนี้คนเราเยอะกว่านะ เราก็ลองดูอาจังหวะนี้เพื่อนเราโป๊กสองสวยมาก แล้วก็เข้าไปเล่นหน่อย อ่าต้นไม้ยังไงโอเคได้ต้นไม้ไปอีกตัวหนึ่งถือว่าสวยมากเกมเราเริ่มไหลละ ตอนนี้เนี่ย wave ล่างเราตกเนาะเราก็ต้องไปรับ wave ล่างก่อน ตรงกลางเนี่ยเราให้เพื่อนเล่นไปเลยนะคนเราเยอะกว่านะครับโอกาสที่จะแพ้ fight เนี่ยค่อนข้างน้อย ตอนนี้ก็ต้องมาทำ wave ก่อนนะเกมมันจะได้ไหลต่อเนื่องนะครับเวลาเราเล่น offlane เนี่ยพยายามอย่าลืมนะเรื่องทำ wave นะครับถึงแม้ว่าเกมจะนำเนี่ยเราก็ต้องทำนะ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยเลนกลางเนี่ยมันจะเจาะยากมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการดันเลนหรือว่าการเอาป้อมนะมันจะยากมากถ้าเราไม่ทำ wave นะครับพอเราทำ wave เสร็จเนี่ยเราก็ไปเติมนะ Riktor เนี่ยสำคัญนะมันเด่นเรื่องการเติมไฟนะครับเคลียร์แล้วก็เติมเคลียร์แล้วก็เติมส่วนมากเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้อะไรจากในเลนนะ อ่าตอนนี้เราก็รอดูตรงกลางก่อนนะครับว่ามีไฟไหม อ่าจังหวะนี้นาคอสเล่นเยอะนะ เราเห็นว่านาคอสแลบนะครับเราก็พยายามจะเอานาคอสนะแต่จังหวะนี้ต้นไม้เหมือนจะเดินหลุดตำแหน่งนะครับพยายามค้ำให้เพื่อนนะแต่เพื่อนเนี่ยต่อ damage ไม่ไหวนะ ตอนนี้ตรงกลางเราเล่นเสร็จเราก็ไปเคลียร์เลนล่างนะอ่าจังหวะนี้เนี่ยเราเห็นฉี่จังหวะหนึ่งนะครับถ้าเราเห็นฝั่งตรงข้ามเดินมาอย่างนี้เนี่ยเราควรเปิด map ให้เพื่อนหน่อยนะหมายถึงว่าเราควรเดินให้เพื่อนเห็นฉี่สักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนตรงกลางเราจะได้มีข้อมูลนะว่าจะเล่นต่อหรือว่าไม่เล่นต่อนะครับ ถ้าเราเห็นแว็บนึงแล้วเราเดินออกมาเลยเนี่ยเพื่อนเราก็จะไม่มีข้อมูลนะบางคนจะดู minimap ไม่ทันนะครับอันนี้มันก็จะเป็นประโยชน์แก่การเล่นในทีมนะครับแต่ถ้าเราเล่นกัน ห้าคนแล้ว call กันเนี่ยตรงนี้ไม่จำเป็นก็ได้นะแล้วก็แค่ call บอกกันแต่ถ้าเราเล่น solo rank อย่างนี้เนี่ยมันก็จำเป็นอยู่นะครับบางทีเพื่อนเราก็แบบแวบนึงเห็นฉี่ก็อาจจะถอยอะไรอย่างนี้นะ อ่ะตอนนี้เนี่ยเราก็มาเคลียร์เลนล่างเสร็จละตอนนี้เกมนำค่อนข้างเยอะนะป้อมฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้เราก็ดันเลนสูงได้เลยจะเห็นว่าเกมนี้ผมจะไม่ได้ออก damage นะ damage เนี่ยเรามีแค่ดาบนะปกติถ้าเป็น damage เนี่ยจะเป็นพวก Broken ดาบแดงนะครับแต่เกมนี้เราจะเล่น for team นะก็คือเลี้ยงให้แวนตีฟรีหรือว่าให้ฉลามเนี่ยได้ไหลนะครับ damage มันก็เพียงพออยู่ละ Riktor เนี่ยผมมองว่าสายแท้งเนี่ยจะดีกว่าสาย damage นะแต่สาย damage มันก็น่ากลัวจริงนะครับถ้ามันได้ดักนะแต่ถ้าเราตายเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมเล่นยากอาจังหวะนี้ roam เราเข้าไปตบต้นไม้มานะถือว่าสวยมากนะครับ ตบต้นไม้มาให้เพื่อนเราเล่นนะ จังหวะนี้ต้องชมเลยนะ roam ตบมาโคตรสวยเลยอ่ะตอนนี้เนี่ย wave กลาง wave บนเนี่ย wave creep สูงแล้วนะแต่ wave ล่างเนี่ย creep ยังไม่สูงนะครับเราก็มาทำ wave ล่างกันต่อ สำหรับใครที่จะเล่น Riktor เนี่ยถ้าจะให้แนะนำสักสายหนึ่งเนี่ยผมจะแนะนำกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับจะเป็นเซต item ที่ดีมากนะเล่นเกมบุกก็ได้หรือว่าเกมรับก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูรูปแบบเกมด้วยนะอ่ะแล้วจังหวะนี้เนี่ยฉี่เหมือนจะเอาสุดนะพยายามเอาลิเลียนะครับเราก็มาเล่นให้เพื่อนเลย อ่าจังหวะนี้ยังไงอ่าได้ฉี่ไปนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้ roam ตบสวยมากนะสองรอบเลย ตบปูออกมานะครับจังหวะนี้ roam ทำดีมาก ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายสองนะแล้วก็พยายามจะขึ้นป้อมนะครับ แต่เหมือนจะขึ้นไม่ได้นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายาม ไม่ให้ creep เข้าป้อมนะครับ อ่าถ้าอย่างนี้เนี่ยไม่น่าได้ละเราก็ต้องออกมาก่อน อ่าจังหวะนี้นาคอสเห็นว่าทีมเราเนี่ยแยกกันนะเลยเข้าสุดนะครับทำให้จังหวะนี้แวนตายไปแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมี fight ต่อ ยังไงได้ไหม ต้นไม้เลือดนิดเดียวนะครับเผื่อได้ kill แต่ปิด damage ไม่ไหวนะจังหวะนี้เหมือนจะไม่คุ้มแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่านาคอสเนี่ยตัดสินใจดีมากนะพอเขาเห็นว่าเราเนี่ยแยกกันนะเขาก็เข้ามาล้วงแวนเลยนะครับจังหวะเมื่อกี้เนี่ยแวนเนี่ยไม่ได้แหลมนะแวนก็กำลังจะถอยนะครับแต่นาคอสเนี่ยเขาชิงโอกาสที่เราแยกกันแล้วก็เล่นนะอ่ะตอนนี้ตรงลิเลียน่ามี fight ต่อนะเหมือนจะพยายามมารับโลมนะครับเลยทำให้ตัวเองตายไปแต่โลมเนี่ยรอดตอนนี้เกมเราเนี่ยเริ่มจะเสียแล้วนะอ่าตอนนี้ใน minimap นาคอสเคลียร์ขวาอยู่นะเลือดไม่เต็มด้วยจังหวะนี้ก็หาโอกาสดักเลยนะครับ อ่าเข้าไปเล่นไปอ่าแล้วนาคอสเนี่ยรอดด้วยนะ เมื่อกี้อาจจะต้องสองแล้วก็หนึ่งงัดนะอ้าแต่นาคอสเนี่ยติดผีเสื้อตายไปนะครับถือว่าโอเคเลย เมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราไม่มีผีเสื้อเนี่ยน่าจะไม่ได้นาคอสนะ อาจจะต้องสองแล้วก็หนึ่งงัดแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับจังหวะเมื่อกี้ อ่าตอนนี้นาคอสตายไปก็ทำ wave เหมือนเดิมเลย ตอนนี้เพื่อนเราเอามังกรอยู่นะ item ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นตัดเลือดนะครับเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยดูดเลือดค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ฉี่นาคอสนะไหนจะทารอนจากเอลซูอีกนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้ก่อนนะเราดักฉี่ได้นะครับเราก็เล่นไปเลย จังหวะนี้เราดวลไปเลยนะครับ เลือดเรายังพอที่จะเล่นนะ ลองเล่นไปแต่เหมือน damage เราจะปิดฉี่ไม่ลงนะ จังหวะนี้ก็ต้องออกมาก่อนนะครับไม่รู้ว่าเมื่อกี้เนี่ยฉี่กดดาบใหม่อยู่หรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะกดนะเพราะว่า damage เราก็ไม่ได้น้อยอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะถ้าเขากดดาบใหม่นะเรายังไม่ได้เสียดาบใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยเรายังขึ้นป้อมไม่ได้นะอาจจะต้องเอา dark ขึ้นป้อมนะครับ แต่ตอนนี้ wave บนตกนะแล้วก็มาเคลียร์ wave ก่อน wave ล่างเนี่ยแบบไม่ได้สูงมากนะตอนนี้ แต่ผมเนี่ยพยายามจะมาคุม dark กับเพื่อนนะครับ แล้วจังหวะนี้ตรงนั้นเพื่อน fight กัน แล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาสองแล้วก็งัดเลยจังหวะนี้เล่นให้เพื่อนก่อนนะ แต่ damage ไม่พอนะครับจังหวะนี้เลือดเราก็ไม่มีละเราก็ต้องออกมาก่อน อ่าแล้วฉลามยังไงฉลามอยากจะไปปิด damage โอ้โหเรียบร้อยครับเสียไปสองคนตอนนี้ไม่มีเลือดก็ต้องกลับบ้านไปรีก่อนนะจะเห็นว่าตัวเราเนี่ยยืนในวง fight เนี่ยค่อนข้างรับ damage ให้เพื่อนได้เยอะเลยนะเมื่อกี้ถ้าทีมครบเนี่ยผมว่าน่าจะไหวนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องรอเพื่อนเกิดก่อน ฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะเอา dark อยู่นะตอนนี้เราก็รีบวิ่งไปตรง dark เลยเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอา dark ได้ง่ายๆนะ ตอนนี้เราก็ลองมาโซนดูนะครับอ่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้เปิด dark อ่ามาละ ตอนนี้เราก็พยายามขู่ๆนะ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามมานะครับเราก็เข้าไปเล่นต่อเลย โอ้แต่ไม่ไหวนะครับต้อง flicker ออกเลยอะ รับ damage ให้เพื่อนเยอะแล้วนะแต่เพื่อนเราเนี่ยได้แท้งมานะครับก็ถือว่าโอเคได้แท้งมาตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่น่าเอา dark แล้วนะ roam เข้าใต้นะครับเขาไม่มีตัวโซนแล้วนาคอสเนี่ยโผล่ตรงกลางพอเราเห็นเราก็มาดักเลยตอนนี้ก็รอนาคอสมาตี buff ฟ้านะ โอ้แต่จังหวะนี้เนี่ยเราเข้าพุ่มไม่ทันนะครับนาคอสเนี่ยน่าจะเห็น อ่าแล้วตอนนี้เพื่อนเราไปตี dark อยู่นาคอสโผล่ล่างเราน่าจะได้ dark ฟรีหรือเปล่า ตอนนี้มาเคลียร์ wave กลางก่อนแล้วกัน wave ล่างเนี่ยมันไม่ได้สูงมากนะแต่ก็ปล่อยได้นะครับอ่าตอนนี้เพื่อนเราได้ dark แล้วเราก็เคลียร์ wave กลางก่อนแล้วกัน เลือดเราไม่พร้อมด้วยนะครับ ตอนนี้เลือดเราไม่มีนะเราก็กลับบ้านไปรีเลยอ่าตอนนี้ผมได้ตัดเลือดแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นยากขึ้นแน่นอนนะครับตัวดูดเลือดเยอะด้วยระหว่างเรารีเราก็บอกให้เพื่อนรอหน่อยนะครับเรากลัวเพื่อนไปตายก่อนนะมาครับเราข้ามมาตอนรีเลือดเสร็จเลยแล้วกัน อ่าตอนนี้เนี่ย Dark Slayer เลนบนอ่าแล้วจังหวะนี้ roam เรา flicker เล่น แต่ก็โดนล้างหรือเปล่าเมื่อกี้ ตอนนี้ wave creep กำลังจะเข้านะผมก็เตรียมตัวเล่นเลนบนเลย ต้นไม้ไม่มีเลือดนะแต่ก็พยายามจะใช้ ulti นะครับจังหวะนี้เนี่ยเราก็ใส่สุดเลยนะ พยายามรับแวนก่อนนะครับแวนเนี่ยเป็น key หลักนะอาจังหวะนี้ฉลามไหลไปถึงในป้อมเลยสวยมากเลย ถ้าอย่างนี้น่าจะจบได้หรือเปล่าเหลือแค่นาคอสตัวเดียวนะครับไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะ อ่าเรียบร้อยครับผมสำหรับแนวทางการเล่น Riktor นะเกมนี้เนี่ยเวลาเราเล่นเราต้องดูฮีโร่ของทีมด้วยนะครับว่าตัวไหนเป็น key หลักหรือว่าเกมไหนไม่มี damage เนี่ยเราก็จะออกเป็น damage นะแต่เกมนี้เนี่ยผมมองว่า damage เวนฉลามแล้วก็ลิเลียเนี่ยมันพออยู่แล้วนะครับเราก็จะออกของมายืนให้ทีมจะดีกว่านะครับเพราะว่า Riktor เนี่ยมันมี damage ในตัวเองอยู่ละถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้ออกของ damage แต่เกมนี้เนี่ย damage ที่เรามีก็จะมี damage จากดาบใหม่แล้วก็ damage จากตัดเลือดนะครับแล้วก็จะมีชิ้นส่วนของเกราะไฟนะครับที่ทำ damage ได้นิดหน่อยนะเกมนี้นาคอส top สามสิบต้นไม้ top สิบเจ็ดนะก็ประมาณนี้ละกันหากทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผม